ร้านกาแฟริมโขงเวียงจันทน์ครับบรรยากาศยามเช้าครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกรินๆครับพี่น้อง ร้านนี้เป็นร้านดังลูกค้าแน่นร้านเลยครับ อาหารเช้าพวกไข่กระทะข้าวจี่ปาเต๊ะก็มีขายครับ สตรีทฟู้ดริมโขงครับที่นครหลวงเวียงจันทน์สบายด
สบายดี
ี ไข่กระทะนะแม่ค้าเนาะ
ไข่กระทะ ชิ้นไม้ ไข่ดาว
โดยไข่กระทะขายจะได้ไหมค้า
ไข่กระทะเป็นชุด 25,000
อ๋อ25,000กีบเนาะต่อชุดหนึ่ง เอาให้ชุดหนึ่งเด้อไข่กระทะเด้อแม่ค้าเด้อ
เจ้า
อันนี้คือชุด
จะมีข้าวจี่ด้วย
อ๋อโดย 25,000กีบใช่ไหม
25
โอเคเอาชุดจากชิ้นเลยเด้อ ชุดนี้เรียกว่าอย่างอยู่เวียงจันทน์นะ
ชุดอาหารเช้า
อ๋อโดย
เมนูอาหารเช้า เจ้า
บรรยากาศครับจะเป็นจุดที่ รวมพลแต่ละกลุ่มครับกินกาแฟชมวิวบรรยากาศน้ำโขง จุดนี้นะ ก็มีกาแฟสดมอคค่าครับขายนะ ราคาก็ตามป้ายเลย เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่มอคค่าครับ เริ่มต้นที่ 18,000 กีบไปหา 25,000 กีบ กาแฟหม้อต้มครับ นั่งรอสาวสวยเวียงจันทน์ทำอาหารเช้าให้กินครับ ข้าวจี่ปาเต๊ะไข่กระทะครับเมนูแซ่บที่ริมโขงที่ต้องมาลองนี่ครับ กาแฟหม้อต้มครับ ใครมากินช่วงนี้แม่นได้เบิ่งรถแมคโครฟรีพี่น้อง <laughs> เออ บรรยากาศที่ริมโขงครับเวียงจันทน์ครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง กับบรรยากาศชิลๆนั่งกินไปคุยไปครับพี่น้อง ข้าวจี่ปาเต๊ะแล้วก็มีซิมาแล้วก็ไข่กระทะครับ ไปท่ากับบ่ฮ้อนเนาะครับ ครับเสร็จแล้วครับชุดเมนูอาหารเช้าไข่กระทะข้าวจี่ปาเต้ครับเซตนี้25,000 กีบพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ หนึ่งสองสามกาแฟเลนเซียมเนาะ
โอ้มือต้นๆของประเทศลาวได้เนี่ย
ครับ มากินอาหารเช้าครับพี่เอกคนเดินทางครับแอดมินเพจดัง นักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ครับ มาเที่ยวลาวจนบ่ได้เมือเฮือนพี่น้องติดสาวลาว
หลงละหลงทางลาวหลงทางกลับเมืองละ
ครับ ลูกค้าในร้านครับ
ส่งเลยเนาะคนไป
แม่ค้ามาขายทุกมื้อเลยบ่ครับ
ขายเสาร์อาทิตย์
มาจากธนาคารไม่ได้กินเนาะ
แม่แล้วจันทร์หาศุกร์บ่ได้กิน
โอ้พักผ่อนมา
พักผ่อนนับเงินนับเงิน
โถ <laughs> สวยสวย
เป็นหมู่กับไอ้เอก
โดย
ไอ้หาก็เคยมาบ่
เวลา
เว้าลาวเก่งเนาะ
โดย บรรยากาศครับ ลูกค้าในร้านได้ต่อคิวทั้งหลายเลยพี่น้อง ว่าจะได้กินนะต้องใจเย็นนะร้านนี้เพราะว่ามันเป็นร้าน popular อีกร้านหนึ่งที่ เวียงจันทน์ครับ เพิ่นขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่เพิ่นค่านับเงินพี่น้อง
กาแฟเด้อวะ จุดอาหารเช้า
น้องสาวครับจุดนี้เรียกว่าอยู่บนไหนของเวียงจันทน์นะ
สามแยกปากประสักแคมของ
โอ้สามแยกปากป่าสักเนาะ สามแยกปากป่าสักเนาะ
หรือสามแยกปากประสักแคมของ
สามแยกปากป่าสักแคมของนครหลวงเวียงจันทน์ครับ คันมาวันจันทร์ไปหาวันศุกร์นี่บ่ได้กินพี่น้องต้องมาเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเด้อแม่ค้าเพิ่นค้าไปเที่ยวพี่น้อง
บ่เห็น ทำงานประจำ
โอ้ทำงานยังครับ
ห้องการนี่แหละ
ทำการเนาะ
พนักงานออฟฟิศนี่แหละ
งามมานี่คักเลย สาวเวียงจันทน์บริการถึงโต๊ะเลยครับ ไข่กระทะข้าวจี่ปาเต๊ะอันนี้ซิมายพี่น้องชิมเบิ่งรสชาติเป็นไดแซ่บเป็นซุปน้ำซุปนะอันนี้เป็นกาแฟมอคค่าพอตครับ กาแฟหม้อต้ม สดชื่นครับ ต้องมาแต่เช้าครับร้านนี้ครับ โดยเฉพาะคนที่มาเล่นหรือว่ามาปั่นจักรยานพี่น้อง พอออกกำลังกายแล้วปุ๊บกับนั่งกินอาหารเช้าอยู่นี่เลย กรอบนุ่มดี กินข้าวจี่ปาเต๊ะที่ Vientiane ครับ
แล้วตักกิน
นี่สุดยอดเลย
โอ้
บ่ต้องปรุงพี่น้องมันแซ่บอยู่แล้ว กาแฟรสชาติเยี่ยมเลยครับ เป็นร้านที่มีคนมานั่งกินกาแฟหลายแห่งพี่น้องบรรยากาศที่ริมโขงปากป่าสักนครหลวงเวียงจันทน์ครับข้าวจี่ปาเต๊ะไข่กระทะ กาแฟหม้อต้มมอคค่าพอตครับ เมนูอาหารเช้าทริปนี้ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง
บ่ได้สูบแล้วก็เลยว่าพ่อบ่ได้ไป เออส่งเรื่องน้องคนไป ระวังขามันแทบเลย